บรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเฮาเตอพี่น้องนะ เฮาเตอเฮา <coughs> ช่วงนี้ก็ <coughs> ไถนา ฝั่งนี้ว่านเครื่องนี้สีดำพี่น้องส่วนฝั่งนี้ เป็นผมนี่คือผักบุ้งพี่น้อง <coughs> เพื่อจะได้ดำนาเฮาก็โอ้ย กินจนที่คานกินละโซนนี้เป็นแปลงผักเก่านะพี่น้อง แปลงมักทั่วก็ยังผักบุ้งพี่น้อง ส่วนนี้ก็ปล่อยน้ำโซนถึงลงมาพี่น้อง ถ้ามันนี่แหละท่วมดินดากก่อนพี่น้องจังสิไถ ถ้าบ่มีน้ำในไถบ่ได้ดินดากพี่น้องติด <coughs> ติดล้อบืน บืนยากอันนี้ให้ถึงพี่น้อง โซนตะกาพี่น้อง โซนตะกาดำเหมือนกัน โซนลูกกบพี่น้อง สวิงตักลูกกบบรรยากาศ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง น้ำหาทางในลายพี่น้องเพราะว่าเป็นน้ำบานนะพี่น้อง น้ำเฮาสิไหลกว่า กว่าทางอื่นเลยเพราะว่าเรารับเอาน้ำบานไว้พี่น้อง น้ำไหลพี่น้อง อาร์ ที เก้าสิบ เดี๋ยวจังน้อยก็ได้ไทยพี่น้อง น้ำมันบกจังน้อยก่อน น้ำไหล โอ้ย น้ำเยอะ ขอเนี่ยเขาก็มีพี่น้องเขาได้ปล่อย ไถอีกรอบหนึ่งก็ยากแล้วพี่น้อง เพราะเขาไถตั้งแต่สวงบ่ทันมีฝน เขาเอาหัวหมูมาไถพี่น้อง บรรยากาศ สดงามเลยช่วงนี้ สวยงามมาก แซมนาพี่น้อง เดี๋ยวน้ำลายยังน้อยก็ <coughs> ไถเก็บครับ ดีๆหน่อย เก็บงานอีกรอบหนึ่งพี่น้อง บ้านนี้เขายังขาดเลยบ้านนี้ดินดาดขาด ง่ายๆเลย บ่อยากไถอีกได้พี่น้องแล้ว <coughs> ต้องการความเนียน นี่ก็สิได้ไถ <coughs> เบิ่งน้ำก่อน น้ำมีอยู่ บรรยากาศ เตรียมตัวแปลงร่างก่อนพี่น้อง ถ่ายจังน้อยก่อนพี่น้อง สามเถียง บรรยากาศ หน้าฝน แปลงร่าง ไว้เจอกัน บรรยากาศหน้าพี่น้อง